เราควรที่จะได้รับผลกระทบจาก
ไม่นะเขานะเขาลูกเราเขาเขาทำอะไรกับคนเดียว
วัดไม่ลงมาแรกทำไมเอ่อพระไม่
ไม่มีไข่นะ ไม่มีครับ
ได้ลูกได้ลูกดูงั้นนะน้องทหารช่วยจับหน่อยค่ะห่างกันคนละหนึ่งเมตรนะ
ไปเลยครับเข้ามาเลย
เข้าเลยครับเข้าเลยล้างมือเดียวใช่ไหม
สามหกสองแป๊บนึงค่ะ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย ร่วมมือร่วมมือร่วมมือ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่ต้องเทปนะ
ล้างมือมือร่องมือร่องมือครับ ร่องมือครับร่องมือร่องมือ
แปดค่ะ เจ็ดค่ะ กรุณารักษากฎระเบียบด้วยนะคะจะได้เร็วๆค่ะ
จะเป็นวัดการประตูสนิทบันทรหรือว่าการวัดเข้าแก้ววัดท่าขอ
ช่วยรับแทนลูกนะไปไปดมประคองยาวไปเลยยาวไปเลย ไปเลยเอาเอารัด ตรงเลยตรงเลยตรงเลยให้ให้ให้หลวงท่านถืออะไร ลูกถือไม่ไว้ถือไม่ไว้ ไปเลย
พี่น้องอย่าลืมนะเราต้องไป
ช่วยกันก่อนเอา
มายกขึ้นมา
ท่านเดินเข้าไปเลยครับ
ซื้อไปเราเราไปลงแต่เราไม่มองบางทีเอ่อเขาถือก็อาจจะ ติงติงเอาได้ว่าว่าไม่ช่วยกันดูแล ดังนั้นการประตูสถิตประกอบกันหรือว่าการประกอบเอวตรงนี้ต้องอยาก
ใส่กันแล้วครับ ถือได้ไหมถือได้นะ ระวังใจแตกอีก
โดยเฉพาะวัดแห่งท่านเจ้าวัดเขาแก้วในการที่เราเราทำกิจกรรม
ไปเลยเดินไปเลยโยนไปเลยเดินเลยจากขึ้นมาโยนขึ้นมาจาก ไปเลยโยมเดินไปเลยโยมรับได้เลย
ต้องส่งอีกถุงเอาถุงเอาตาเอาอีกถุง
เดินเลย เอาโยมไปไปไปใจขึ้นมาขึ้นมา
โดยเฉพาะข้าวกลองข้าวกลองให้โดย คนที่มารับข้าวกลองให้แจงด้วยนะครับว่าในกรณีที่มีผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุ
ไปโยมเดินเลย
เลยวันนี้ห้องคนละหนึ่งกลอง ไม่มีคูปองข้าวมาเต เตทางรับข้าวอย่างเดียวนะครับ อะไรเงี้ยการประตู วัดข้าวแก้วบอกว่าอย่าลืมเว้นระยะห่าง บอกวันนี้มีการมาทำซื้อแล้วก็ ถ้าใครเกิดให้หลูกออกไปมันจะเกิดผลเสียต่อ วัด ต่อผู้จัดจริงๆเรามีเจตนาดีที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นเห็นว่าเรามาเบียดมาแยงมาชิงกันอยู่มันจะทำให้ภาพมันมีผลต่อการ การประเมินเรื่องของ ศูนย์ควบคุมโรคดังนั้นจึงให้เว้นระยะห่างไว้นิดนึง ของช่องนึง ก็คือจะช่องมารับทุ่งยางสีก็คือบุคคลที่มีคูปองอีกช่องนึงก็คือมารับหากลองแต่เราจะไปจอบกันคนเดียวก็คือถูกต้องลอย วัดข้าวแก้วฐานพระครูวัด สร้างของที่มารวมกับวัดแชมฐานรักษาการ ห้องสำนักพุทธจังหวัดสงขลา ฐานผู้พันจากขายปอปัญหา เรื่องของทางประชาชนก็ได้มาสนับสนุนเราจะได้มาในวัด ในช่วงนี้ทาง คนที่เขาทหารก็มากัน ในวัดทุกวัน มาประจำอยู่ในวัดทุกวันแต่วันนี้จะค้นมาพิเศษมาด้วย ทุกเรื่อง ขายทหารอยู่บ้านไกลเคียงกับวัดมาตลอดทุกครั้งที่มีกิจกรรม ขายทหารไม่เคยติดต่อ ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นภาพก็คือภาพของทหารช่วยเหลือประชาชนมาตลอด ทหารช่วยเหลือประชาชนมาตลอด วันนี้ก็ช่วยอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้มา แต่หลังจากวันนี้ก็ได้นำมาไล่คนมาพิเศษก็แจกต่างทุกอย่างแจกต่างข้าว เราเริ่มเห็นเด็กวัยรุ่นเข้ามาในวัดมากขึ้นนี่เป็นสิ่งที่ว่าเราคาดหวังเล็กๆน้อยๆว่าให้เด็กวัยรุ่น แต่เข้ามารับรองก็ยังดีได้เห็นว่าเออสภาพในวัดอยู่แบบเออ แล้วต่อไปเด็กเราพอเริ่มชินกับวัดก็จะได้มาเรียนรู้กิจกรรมของวัดแล้วการ ซื้อของพระพุทธศาสนาควรจะทำบันทึก ในจริงๆแล้วในวิธีการพิธีกรรมเรื่องของการศึกษาธรรมเรื่องของอื่นๆทางวัด
วันนี้ทางวัดแช่มอุทิศได้ ช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนใน ปัญหาโรคระบาด ซึ่งกล่าวได้ว่า ได้ช่วยเหลือญาติโยม ปรารภจากสถานการณ์เมื่อเดือนที่แล้วมีญาติโยมท่านหนึ่งได้เข้ามาขอข้าวสารจากที่วัด อาตมาภาพในนามเจ้าอาวาส โดยมีพระเดชพระคุณท่าน ดรพระครูรัตน์ธรรมโชติเจ้าหน้าอำเภอเมือง ก็ได้มีปรารภให้คณะสงฆ์อำเภอเมืองได้ช่วยเหลือประชาชน ก็เลยดำเนินการทำโรงทานมาโดยตลอดตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภา ก็ทำอาหารแจกญาติโยมวันละสามร้อยกล่องจนกระทั่งมาถึงวันนี้ ก็พิเศษเพื่อที่จะได้จัดการ มอบข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ญาติโยมจำนวนที่ปรารภไว้ก็คือห้าร้อยชุดโดยแยกเป็นวันๆในวันนี้ก็สองร้อยชุดถือว่าได้สนองพระราชดำริของสมเด็จพระสังฆราชอีกประการหนึ่งมีข้าวสาร ไข่ปลากระป๋องและมาม่า รวมถึงข้าวกล่องในแต่ละวันที่เราแจกอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับปรารภก็ จะดำเนินการแจกไปเรื่อยๆนะครับช่วยเหลือญาติโยม ทางวัดไทรงามก็อยู่ในเมือง โดย ท่านอาจารย์พระครูปลัดยอดโดมท่านก็ดำเนินการอยู่ส่วนวัดแช่มอุทิศนี้ถือว่าเป็นอยู่ในนอกเมืองเพื่อได้ช่วยเหลือญาติโยมที่เข้าไปไม่ถึงในเมืองเราเราก็ได้แบ่งเบาภาระอย่างน้อยๆแล้ว ให้แก่ญาติโยม ในช่วงเที่ยง ได้มารับข้าวที่วัด ก็ในเขตตำบลเขารูปช้างนะครับมีอยู่ทั้งหมดสิบหมู่บ้าน ในตำบลเขารูปช้างสวนปูนรวมถึงเกาะแต้ว บางส่วนตำบลเกาะแต้วบางส่วนครับ